เป็นหงอคงคงงงนี่ใครหว่า แต่งมาน่ะ เสริมมงที่รัดหัว ปวดชะมัด พระถังจั๋งสวดรัวๆ ดั่งกับกลัวลิงบู๊ถล่มสวรรคาลัย ภาพแต่งนี้กับตัวจริงไม่มีต้นฉบับ จึงลึกลับเหมือนตัวจริงหรือของแท้ หาดูยากลองดูค่อยแหน่ อาจของแท้หรือจริงลิงสวมมง มงรัดเกล้าห้าวหาญต้องโดนบีบ โดนมือถีบมือยักษ์ฝ่ามืออรหันต์ แรงโคตรแรงขอลาก็แล้วกัน ไม่ต้องท่าน พุทธศาสนาอยู่ต่อไป แค่สมมุติสวมบทเป็นเห้งเจีย เอาให้เคลียร์ ลิบู๊คือลิงบู๊ ตะบู๊ลิชเวตี้ที่สองแห่งตองอู ส่วนยอดชู้คือพระนางเตียวเสี้ยน จันหลบเลี่ยงเพราะพระศรีสุริโยไทย ครั้งหนึ่งพระนางศรีสุริโยไทยยกทัพผ่านมา ม้าเร็วส่งข่าวถึงบุคคลหนึ่ง บุคคลนั้นจึงหลบเลี่ยง เพราะสุภาพบุรุษมิอาจรบกับสตรีได้ เว้นแต่บั่นเฮดคนที่ยามเกียรติจิตอาฆาต ต่อให้เป็นสตรีก็บั่นเฮด บุคคลนั้นเป็นที่สองตองอู ส่วนที่สามตองอูคือบุเรงนองผู้ชนะ10ทิศ น้องกอล์ฟกิกิตะเวทิน ตะเบงชเวทิน ขอบพระคุณที่รับฟังนะครับ